วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของคนที่เกิดวันที่ ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดวันอังคารที่ สิบเก้าเนี่ยมีความเป็นนักเลงสูง มีความเป็นแบบโผงผาง เป็นคนที่แสดงออกแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าหยาบกร้านนะเป็นคนลนๆเป็นคนนิสัยนักเลงทำอะไรโผงผางโผงผาง อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนจะดูไม่ค่อยเกรงใจใครอ่ะเป็นคนแบบคิดปุ๊บทำปั๊บแต่เป็นคนที่ รักเพื่อนมากนะคนคนนี้จะบอกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบวางแผนก่อนมองการไกลชอบวางแผนคือเขาเหมือนคนที่เขาเรียกว่าโผงผางนะแต่เวลาทำอะไรเนี่ยจะทำให้ประเจิดประเจ้อคือเขาจะเป็นคนที่แบบดูแล้วว่าต้องได้ผลจริงๆต้องทำแล้วมันจะต้องเข้าเป้าจริงๆเนี่ยเขาถึงจะทำแล้วเป็นคนที่แบบดูเชิงนานมากดูเชิงนานเฝ้ารอเฝ้าระวังเขาเรียกว่าคือเป็นคนอดทนรอได้อะรอเพื่อจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยรอได้แล้วเขาก็รอจริงๆแล้วคือแต่ถ้าทำเนี่ยคือกัดไม่ปล่อยนี่นิสัยคนคนนี้นะแล้วเป็นคนที่แบบถ้าใครทำให้เขาแค้นเนี่ยแค้นฝังหุ่นนะคือแบบถึงขั้นแบบตามจิกไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยเลยนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง คิดเยอะคิดมากคิดเยอะแบบไหนเป็นคนที่แบบใช้ความคิดค่อนข้างเยอะอะเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์ในเรื่องของความคิดค่อนข้างเยอะคือเอาเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาแบบเขาเรียกว่ามา มาวิเคราะห์อะมาวิเคราะห์มาตกผลึกในหัวค่อนข้างเยอะแล้วก็มีคนที่มีเพื่อนเยอะรู้จักคนมากทำงานกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะรักผู้ใหญ่จะรักมากคนคนนี้ก็โดยสรุปคือคนคนนี้ก็คือดูภายนอกเป็นคนแบบโผงผางโผงผางเป็นคนเหมือนไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแต่ที่ในใจเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนวางแผนทำอะไรเนี่ยค่อนข้างแบบเฉียบแล้วก็คมแล้วก็ต้องเข้าเป้าเท่านั้นอันนี้คือสรุปให้เลยไปดูกันซิว่าคนดังท่านใดที่อยู่ภายใต้เบื้องหลังวันเดือนปีเกิดนี้ ได้แก่ไมค์พิรัชต์นั่นเองนะครับผมก็เป็นคนที่รู้จักไมค์พิรัชต์เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนที่เกิดในยุคยุคเดียวกันก็ character ของไมค์พิรัชต์สำหรับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ค่อนข้างชัดนะไมค์พิรัชต์เป็นคนที่เขาไม่ชัวร์เขาจะไม่พูดถ้าเขาพูดแปลว่าเขาชัวร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำแล้วก็เป็นคนที่รักพวกพ้องมากยังไงสำหรับคนที่มีวันเกิดเดียวกับไมค์พิรัชต์หรือรู้จัก คนที่มีวันเกิดเดียวกับไมค์พิรัชต์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ว่านิสัยตรงหรือไม่ตรงยังไงสำหรับ เอฟ ซี ไมค์พิรัชต์เช่นกันมีนิสัยข้อไหนที่ผมพูดไม่ตรงหรือพูดไม่ชัดหรือว่าต้องการความหมายเพิ่มเติมหรือว่าจริงๆมีอยากสิ่งที่อยากจะเสริมหรือว่าชอบสิ่งที่ผมพูดกับไมค์พิรัชต์ไปก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เช่นเดียวกันขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ